อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะทุกคนดูบรรยากาศยามเช้า กันนะครับ บรรยากาศดีๆแบบ ชาวบ้านชาวบ้าน วิธีทำมาหากิน ฮะ นี่ หมอกกระจายนะครับหมอกกระจาย เห็นได้ชัดว่า อากาศเราดีมากนะครับผม โควิดไม่กล้ามาหรอก อืม ฮะ <laughs> อากาศอย่างนี้ อากาศเย็นๆนะครับ อ๋อสดชื่นสดชื่น อืม เดินเข้าบ้าน โอเคนะครับให้ดูบรรยากาศนิดหน่อย โอ้นู่น โอลาลาโอลาลาสวัสดีครับ